สิ่งที่เป็นมงคล ในช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ในช่วงนี้คำว่าเป็นมงคล คำว่าดี คำว่าเด่น จะเข้ามาอยู่ในดวงชะตาของท่าน ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในช่วงถัดจากนี้ไป ดูเหมือนว่าสิ่งที่ท่านรอคอย สิ่งที่ท่านตามหาอยู่นั้นจะปรากฏให้ท่านพบเจอในช่วงระยะเวลานี้ สิ่งใดที่ท่านอยากจะได้ทำ สิ่งใดที่ท่านอยากจะสัมผัส หากท่านมีความเพียรมีความตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่ไกลเกินเอื้อม ดวงชะตาของท่านในช่วงนับแต่นี้เป็นต้นไป ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่าง จะเข้ามาเป็นพลังวิเศษ จะเข้ามาเสริม เข้ามาหนุนให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานา ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ จะเป็นช่วงที่ท่านตั้งหลักได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีกว่าที่ท่านคิดอย่างแน่นอน ซึ่งดวงชะตาภาพรวมของชาวราศีกรกฎในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนั้น ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎทั้งหลาย ดวงชะตาของท่านนั้นเหมือนกับว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเสริมเข้ามาเพิ่มพลังให้กับท่าน ไม่ว่าจะด้วยเรื่องใดๆก็ตาม ท่านจะมีคนที่หวังดี ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่าน กัลยาณมิตรจะอยู่รายล้อมรอบตัวท่าน บางเรื่องบางสิ่งนั้นหากท่านต้องการให้ใครช่วย ก็พร้อมที่จะมีคนช่วยเหลือท่านรออยู่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ เป็นเรื่องมงคล ดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ จะหนักไปในทิศทางที่ตัวท่านนั้นจะได้แก้ปัญหาต่างๆ หรือแม้แต่บางเรื่องบางราวจะหลุดพ้นออกจากดวงชะตาของท่าน ถือว่าจะเป็นเรื่องที่ดี สิ่งที่ท่านจะพบเจอในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนั้น ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ท่านสบายอกสบายใจ หรือแม้แต่จะมีบางเรื่องบางสิ่งเกิดขึ้น ก็จะดึงท่านนำพาท่านให้ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม ซึ่งถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นในช่วงถัดแต่นี้ไป ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย ค่อนข้างที่จะราบรื่นเหนือคู่แข่ง หลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนัก ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องการงานและการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ถือว่าค่อนข้างที่จะออร่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นกับชาวราศีกรกฎยิ่งนัก สำหรับดวงชะตาด้านการงานของชาวราศีกรกฎในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนั้นในช่วงนี้ดูเหมือนว่าหากท่านพบเจอกับอุปสรรคพบเจอกับปัญหาหรือแม้แต่งานของท่านในช่วงที่ผ่านมานั้นไม่ก้าวหน้าไม่คืบหน้า ซึ่งในช่วงถัดจากนี้ไปท่านจะสามารถแก้ไขในจุดที่เป็นปัญหาได้ไม่ว่าจะด้วยเรื่องของงานหรือแม้แต่ตัวบุคคลท่านจะได้เคลียร์ท่านจะได้แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างก็จะราบรื่นงานท่านจะไหลงานท่านจะเดินได้ต่อไปก็ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ท่านจะต้องเคลียร์ท่านจะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆรวมไปถึงในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปดูเหมือนว่าบางเรื่องบางสิ่งที่ท่านคิดที่ท่านรอคอยเกี่ยวกับการงานไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นอยากได้งานทำหรือแม้แต่การที่ตัวท่านนั้นในช่วงที่ผ่านมาอาจจะยังตกงานเดินเตะฝุ่นหากเข้าสู่ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปดูเหมือนว่าท่านนั้นจะพบเจอกับงานที่ท่านรอคอยอาจจะเป็นงานที่ตรงกับสายการเรียนของท่านหรือแม้แต่จะเป็นงานที่ท่านใฝ่ฝันรอโอกาสมานานในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสที่ท่านจะได้พบเจอสูงเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านนั้นไขว่คว้าหางานได้ด้วยตัวของท่านเองหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะได้งานจากกัลยาณมิตรที่มีความหวังดีเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดึงให้ท่านนั้นเข้าไปร่วมงานร่วมทีมก็ถือว่าในช่วงเวลาถัดจากนี้ไปชาวราศีกรกฎท่านใดที่ว่างงานอยู่มีโอกาสจะได้งานทำในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีเป็นโอกาสดีๆที่จะลอยเข้ามาหาชาวราศีกรกฎและงานของชาวราศีกรกฎหากตัวท่านนั้นทำงานประจำอยู่ก็ดูเหมือนว่าหน้างานของท่านนั้นจะมีการปรับมีการเปลี่ยนดวงชะตาของท่านนั้นตอบรับกับดาวใหญ่ที่มีการโคจรเปลี่ยนแปลงตำแหน่งส่งผลถึงการงานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุ๊บปั๊บฉับไวงานที่ท่านทำเป็นประจำอยู่นั้นอาจจะมีการเปลี่ยนหน้างานท่านอาจจะได้ปรับได้ขยับไปจับงานชิ้นใหม่โครงการใหม่ๆหรือโปรเจกต์ใหม่ๆแต่ล้วนแล้วแต่จะนำพาท่านไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมก็ถือว่าชาวราศีกรกฎท่านจะได้พบเจอกับบททดสอบใหม่ๆความท้าทายใหม่ๆทำให้ตัวท่านนั้นได้คิดได้อ่านได้มีการทดลองทดสอบกับงานใหม่ๆบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้ปรับได้เปลี่ยนแบบที่ไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวอาจจะได้ปรับเป็นหัวหน้าปรับไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมก็ถือว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานสูง การเปลี่ยนแปลงของท่านนั้นไม่ว่าจะเกิดจากตัวท่านไขว่คว้าโอกาสได้เองหรือแม้แต่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคอยช่วยเหลือคอยผลักดันเป็นแบ็คให้กับท่าน ก็ถือว่าในช่วงนี้การงานของท่านนั้นจะโดดเด่นเหนือใคร สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการงานก็คือ ชาวราศีกรกฎงานของท่านกำลังไปได้สวยกำลังไปได้ดีขอให้ท่านระมัดระวังสิ่งเดียวที่จะนำพาให้ท่านเกิดปัญหาได้งานของท่านจะสะดุดหรือไปไม่สุดนั้นชาวราศีกรกฎต้องระมัดระวัง ปัญหาส่วนตัวของท่านให้ดีจะมีหนึ่งเรื่องหนึ่งปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่คาอกคาใจท่าน ในตอนนี้ปัญหาเหล่านั้นจะเข้ามาทำให้ท่านนั้นต้องเดือดเนื้อร้อนใจ ซึ่งท่านต้องระมัดระวังอาจจะส่งผลกระทบกับงานของท่าน ระวังการทำงานของท่านจะไม่เต็มที่จะไม่เต็มร้อยทำให้งานของท่านนั้นเกิดติดขัดเกิดปัญหาได้ปัญหาส่วนตัวของท่านนี้ท่านควรที่จะเคลียร์ควรที่จะแก้ปัญหาส่วนตัวของท่านนั้นหากท่านจะแก้ไขจริงๆจังๆก็สามารถแก้ไขได้ท่านอย่าปล่อยไว้เป็นดินพอกหางหมูซึ่งนั่นอาจจะมีผลกระทบส่งไปถึงงานของท่านที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี งานของท่านนั้นจะเกิดสะดุดเกิดติดขัดเพราะปัญหาส่วนตัว เคลียร์ได้ให้เคลียร์แก้ไขได้ให้รีบแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างอย่าปล่อยไว้เนิ่นนานเพราะอาจจะทำให้ตัวท่านนั้นเกิดติดขัดเกิดติดลมในอนาคตได้ ชาวราศีกรกฎดวงชะตาการงานของท่านกำลังจะไปได้สวยกำลังจะขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่มองว่าเป็นอุปสรรคให้รีบแก้รีบเคลียร์ระมัดระวังให้ดีหากการงานของท่านนั้นเครื่องติดทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้สวยสำหรับการงานของชาวราศีกรกฎ ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน ในส่วนของการเงินของชาวราศีกรกฎหากเข้าสู่ช่วงกลางเดือนกรกฎาคม ดูเหมือนว่าการเงินของท่านในช่วงนี้ท่านจะสามารถควบคุมกับรายจ่ายต่างๆนานาได้ ชาวราศีกรกฎตัวท่านนั้นมีโอกาสจะได้ช่องทางการทำมาหากินเพิ่มหรือแม้แต่จะมีช่องทางการเงินของท่านนั้นบวกเข้ามาอีกสองช่องทาง ช่องทางแรกชาวราศีกรกฎตัวท่านนั้นอยากขายอะไรอยากปิดการขายอะไรท่านจะได้ปิดท่านจะได้ขายสมหวังดั่งใจนึก ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือแม้แต่การปล่อยเช่าการเซ้งร้านเซ้งสถานที่ต่างๆมีโอกาสที่ท่านจะพบเจอกับคนวาสนาตรงกันทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาให้ท่านนั้นได้ปิดจ็อบปิดดีลสำเร็จได้เงินได้ทองเข้ากระเป๋าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ในส่วนที่สองนั้นชาวราศีกรกฎไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมไปจนถึงสิ้นเดือน มีโอกาสที่ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของท่านจะงอกเงยไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนั้นจะได้รับมรดกตกทอดจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายในฝั่งของตัวท่านเองหรือแม้แต่ท่านจะได้ใบบุญของคนรักไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยามีโอกาสจะได้ทรัพย์สินมรดกตกทอดทำให้ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของท่านนั้นเพิ่มพูนมากขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านซึ่งดวงชะตาของชาวราศีกรกฎภาพรวมในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ถือว่าถามงานได้งานถามเงินพบเงินทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างเป็นใจเป็นบวกเป็นคูณให้กับชาวราศีกรกฎยิ่งนัก สำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนั้นถือว่าท่านมีเกณฑ์ดวงที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะปูทางให้ท่านไปสู่จุดที่เรียกว่าจุดสำเร็จหรือแม้แต่ความสำเร็จต่างๆรอท่านอยู่ เพียงแต่ท่านหากทำอะไรทำอย่างตั้งใจทำเต็มร้อยทำเต็มที่ไม่ใช่ทำแบบครึ่งครึ่งกลางๆหรือรอคอยวาสนาเชื่อว่าหากท่านเอาจริงเอาจังทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่เต็มร้อยแล้ว ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคลอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมชาวราศีกรกฎอย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นในคลิปนี้คำทำนายทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกๆท่านประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดที่เป็นมงคลก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ